ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สงสัยว่าทำคลิปหนึ่งล้านวิวใน YouTube แล้วมันได้เงินกี่บาท คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผม Jow Chayapat ครับ และคุณกำลังอยู่ในช่องพ่อมดคอนเทนต์ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอาการทำคลิปนะครับใน YouTube ให้ได้หนึ่งล้านวิวเนี่ย เราจะได้เงินกี่บาท ทีนี้ครับผมอยากจะบอกทุกคนก่อนว่าปัจจัยในการที่มันมีผลต่อรายได้นะครับสำหรับหนึ่งล้านวิวเนี่ยมันจะได้กี่บาท มันมีอยู่ห้าปัจจัยหลักๆด้วยกันครับที่ เราจะต้องนำมาพิจารณาในการคิดรายได้ในครั้งนี้ ข้อแรกคือจำนวนยอดวิว คือจำนวนครั้งที่คนดูวิดีโอของเราเดี๋ยวผมจะไปค่อยๆอธิบายทีละตัวแบบละเอียดอีกทีนะครับ อันที่สองคือ อาร์ พี เอ็ม ครับ คือรายได้ต่อยอดคนดู หนึ่งพัน ครั้ง อันที่สามคือ ซี พี เอ็ม ครับ คือโฆษณา ราคาของโฆษณาต่อการแสดงผลโฆษณาทุก หนึ่งพัน ครั้ง ข้อที่สี่คือประเภทโฆษณา แต่ละประเภทของโฆษณาครับ จะมีราคาที่เราได้ไม่เท่ากัน ส่วนข้อที่ห้าครับ ข้อสุดท้ายคือเวลาในการรับชมโฆษณา จำนวนในการรับชมเนื้อหาครับ มีผลต่อรายได้ของเราด้วยเช่นกัน คือพูดตรงนี้ให้ทุกคนเห็นภาพรวมก่อน หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าแต่ละตัวมันหมายความว่าอะไร อันนี้ผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพรวมว่า เฮ้ย จริงๆแล้วการที่รายได้มันมาจาก YouTube มันไม่ได้มาจากแค่ปัจจัยเดียว มันมีหลายปัจจัยมาก ดังนั้นหลายๆคนอาจจะเคยไปดูคลิป ว่า เอ้ย มีหลายคนทำคลิปเกี่ยวกับหนึ่งล้านวิวได้กี่บาท เขาอาจจะตอบเป็นตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ครับ มันก็เพราะปัจจัยเหล่านี้แหละครับ ทีนี้อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่า นี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจก่อนเลยนะครับ ว่ารายได้ของคุณเนี่ยมันมาจากอะไร มันไม่ได้มาจากยอดวิวนะครับ จำนวนเงินที่คุณได้คือจำนวนโฆษณาที่ขึ้นแสดงบนคลิปเราครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้กันก่อนนะครับ สมมุติว่ามีคนสามคนครับ ดูคลิปวิดีโอของเรานี่นะ สมมุติว่าคนนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม และนี่คือคลิปเดียวกันจากช่องของเรานะครับ เขามาดูวิดีโอของเรา ทีนี้ครับ มันมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ พอแต่คนเนี่ยมัดจุกคนนี้เสื้อสีฟ้าๆเนี่ย ดูวิดีโอของเราปุ๊บ อ้าว มีโฆษณาเด้งขึ้นมาครับ โอเคไหม แต่ว่าคนผู้หญิงกับคนผู้ชายคนนี้ครับ ดูวิดีโอของเราปรากฏว่าไม่มีโฆษณาเด้งขึ้นมาครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่า เฮ้ย แค่เพียงตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่ตาคนมัดจุกคนนี้เสื้อสีฟ้าดูวิดีโอของเรา และมีโฆษณาขึ้น เราได้รายได้จากแค่ ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นเราไม่ได้ นั่นหมายความว่าตรงนี้ถึงแม้คนดูสามครั้ง คือคิดเป็นสามวิว แต่เราได้เงินจากเพียงแค่คนดูมัดจุกดูวิดีโอเราแล้วโฆษณาเด้งเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น อันนี้เข้าใจไหมครับ จากตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยสามวิวเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยมีโฆษณาขึ้นแค่หนึ่งครั้งนะ จำได้ไหม อีกสองครั้งไม่ขึ้นนะครับ ดังนั้นรายได้ที่เราจะได้ก็คือจะได้จากตัวนี้ เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่จาก สาม ครั้งของยอดวิวนะ มันไม่ได้คิดตามยอดวิวนะ มันคิดตามจำนวนโฆษณาที่ขึ้นแสดงให้ผู้ชมได้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคไหม อันนี้อย่าสับสนนะ อย่าคิดว่า เฮ้ย คุณได้ล้านวิว จะต้องได้หนึ่งล้านบาท อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ทำความเข้าใจตรงนี้ให้ตรงกันก่อนเนาะ แต่ว่ายิ่งมียอดวิวเยอะๆ ก็ยิ่งมีโอกาสที่โฆษณาตรงนี้จะถูกแสดงได้มากขึ้นเช่นกันครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นยอดวิวเยอะก็เป็นไปได้ว่ารายได้จะเยอะขึ้นตามไปด้วย เพราะโอกาสที่โฆษณาจะแสดงก็มีเยอะตามไปด้วยเช่นกัน มันจะโยงมาที่ผมพูดไปก่อนอันนี้ คุณยังจำห้าข้อปัจจัยที่ผมพูดไปได้ไหมครับ ข้อแรก เมื่อกี้นี้ผมอธิบายให้ทุกคนมา ผมเพื่อจะนำมาตรงนี้ นั่นก็คือจำนวนยอดวิวครับ โอเคไหม จำนวนครั้งที่คนดูวิดีโอ ดังนั้นเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลย ยิ่งมีคนดูวิดีโอเรามาก ยิ่งได้จำนวนยอดวิวที่มากขึ้น ก็จะมีโฆษณาที่มากขึ้นเช่นกัน โอเคไหม มันมีโอกาสที่โฆษณาจะถูกแสดงได้มากกว่าคนที่คนที่มียอดวิวสูงครับ จะมีโอกาสที่โฆษณาจะแสดงออกมาให้คนดูเยอะกว่าคนที่มียอดวิวน้อยกว่า โอเคไหม อันนี้ก็คือ make sense เลยตามตรรกะทั่วไปเลย โอเคไหม แต่ทุกคนอย่าลืม keyword นี้นะ ยอดวิวไม่ได้เท่ากับรายได้นะ อันเนี้ยทุกคนจำตรงนี้ไว้ด้วยนะ ยอดวิวไม่เท่ากับรายได้นะ อันนี้คือปัจจัยแรกนะครับ ผมหวังว่าทุกคนน่าจะ get ตรงนี้แล้วเนาะ ดังนั้นครับ ไปสู่ปัจจัยที่สองกันเลยดีกว่า ปัจจัยที่สองคือ อาร์ พี เอ็ม Revenue per Mille นะครับ มันคืออะไรครับ มันคือรายได้ต่อการแสดงผล หนึ่งพัน ครั้งครับ มันคือระบบ Matic คือระบบที่ ที่ตัวพวก YouTube อะไรเงี้ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงจำนวนเงินที่คุณได้รับเมื่อมีการดูวิดีโอ หนึ่งพัน ครั้ง โอเคไหม ซึ่งไอ้เจ้าตัว อาร์ พี เอ็ม ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในแต่ละช่องเนาะ ก็สมมุติว่ามีคนดู หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย มันก็จะคำนวณคร่าวๆมาแล้วว่าเราจะได้เงินจากตรงนั้นเท่าไหร่ โดยวิธีการคำนวณ อาร์ พี เอ็ม นะครับ จะคำนวณได้จากการนำรายได้ประมาณของคุณนะครับ มาหารกับยอดดูทั้งหมดที่ในระยะเวลานั้นน่ะ สมมุติว่าในเดือนนั้นน่ะ ก็เอามาหารตรงนั้น ตรงนี้อาจจะเป็นเรียกว่าศัพท์ทางเทคนิคไปหน่อยนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้เข้าใจสั้นๆว่าเขาพิจารณาจากตัวที่สองอันนี้ด้วยนะครับ ก็คือ อาร์ พี เอ็ม ก็คือรายได้ต่อการแสดงผลโฆษณา หนึ่งพัน ครั้ง โอเคไหม คือคือแต่ละช่องไม่ได้ได้ไม่เท่ากัน สมมุติว่าช่อง A ได้รายได้จากการแสดงผลต่อการแสดงผล หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย ได้อยู่ประมาณสมมุตินะ อันนี้สมมุติเป็นตัวเลขนะ ช่อง A ได้ไป หนึ่งร้อย บาท ช่อง B ได้ สองร้อย บาท ช่อง C ได้ สามร้อย บาท หรือช่อง E ได้ ห้าสิบ บาท อย่างเงี้ย ทุกช่องก็จะไม่เท่ากัน โอเคไหม เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันถึงไม่เท่ากัน อ่ะ มาดูตัวต่อไปก่อนดีกว่า ตัวต่อไปคือ ซี พี เอ็ม คือ cost per impression คือราคาต่อการแสดงผล หนึ่งพัน ครั้ง อันนี้มันจะไปอยู่ในในมุมมองของคนลงโฆษณาลงค่าโฆษณาซะมากกว่านะครับ ก็คือเขาจะต้องจ่ายนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย หนึ่งพัน ครั้งที่คนเห็นโฆษณาเนี่ย เขาจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เพื่อให้คนเห็น โอเคไหม ซึ่งค่า ซี พี เอ็ม ของแต่ละประเภทเนี่ย ก็จะไม่เท่ากัน หากคุณทำวิดีโอให้คนทั่วโลกดูได้ อัตราค่า ซี พี เอ็ม ก็จะสูงในแต่ละประเทศ สมมุติว่าในไทยกับในสหรัฐอเมริกา ในไทยก็จะได้อัตราเงินเป็นบาท แต่ว่าถ้าของสหรัฐก็จะได้เป็นดอลลาร์ อันนี้ก็จะสูงกว่า เราก็คือสมมุติว่าเขาลงเงินตรงเนี้ย หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย เขาลงเงินสมมุติว่าลงไป สิบ บาทอย่างเงี้ย เฮ้ย เราก็จะได้ สิบ บาท โอเคไหม แต่ถ้าถ้าไปของสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาอาจจะลงไป สิบ ดอล สิบ ดอลลาร์ต่อ หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย เราก็จะได้สูงกว่า เพราะ สิบ ดอลลาร์ มันจะเท่ากับประมาณ สามร้อย บาทไทย เห็นไหมครับ อันเนี้ยก็จะไม่เท่ากัน อันนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้ในการคิดด้วย สมมุติว่าตรงนี้คุณอาจจะยังงงๆอยู่ว่ามันคืออะไร ก็ ก็พูดง่ายๆเลยคือ ถ้าคุณไปลงโฆษณา ลงโฆษณาจากประเทศไหนมาลงในคลิปวิดีโอของคุณ ก็จะถูกคิดค่าเงินตามประเทศนั้น และรายได้ก็จะไม่เท่ากันในแต่ละประเทศ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสองตัวนี้อาจจะดูงงๆไปนิดนึงนะครับ อาร์ พี เอ็ม กับ ซี พี เอ็ม แต่ว่าผมอยากจะพูดให้ทุกคนพอเก็ตว่า เอ้ย มันมีปัจจัยอะไรที่เขาเอามาคิดบ้าง ก็ให้พอรู้ไว้นะ คร่าวๆ อ่ะ ทีนี้ครับ ข้อที่สี่คือประเภทของโฆษณา คือโฆษณาที่มันแสดงผลใน YouTube ครับ มันมีอยู่ สาม ประเภทด้วยกัน ซึ่งแต่ละประเภทราคาก็จะไม่เท่ากัน สมมุติว่า อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนที่จะไปสมมุติ มันมีอยู่ สาม ประเภท สาม ประเภทนี้คืออะไร มี skippable video ad ก็คือโฆษณาที่สามารถกดข้ามได้ จำได้ไหมเราสามารถพอครบ ห้า วิแล้วกด skip ad อย่างเงี้ย อ่า ได้ อีกอันนึงก็คือ non skippable video ad ก็คือวิดีโอโฆษณาที่เรากดข้ามไม่ได้ เราต้องนั่งดูจนจบบางทีอาจจะเป็น ยี่สิบแปด วิหรือ สามสิบ วิเนี่ย ขึ้นอยู่กับแต่ละวิดีโอนะครับ ก็ต้องทนดูวิดีโอโฆษณาตรงนั้นให้จบ เราถึงจะดูวิดีโอในช่องนั้นได้ที่เรากดเข้าไปได้ โอเคไหม และตัวสุดท้ายครับคือ bumper ad คือโฆษณาที่แสดงเพียงแค่ หก วินาที และไม่สามารถกดข้ามได้ แต่มันแค่ หก วินาทีนะ แต่เรากดข้ามไม่ได้ มันก็จะเป็นแอดทั้ง สาม ประเภทนี้แหละ ซึ่งแต่อย่างที่บอกไปว่าแต่ละประเภทอะราคาไม่เท่ากัน สมมุติว่าแอด อ่า ตัวเนี้ยกดข้ามได้เนี่ยอาจจะราคา ห้า บาท แต่ตัวกดข้ามไม่ได้เนี่ยอาจจะแพงกว่า อันนี้ ห้า บาท สิบ บาท อันนี้ สิบห้า บาท อันนี้สมมุตินะครับ สมมุตินะ สมมุติต่อการ การขึ้นโชว์หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้จากตัวนี้ห้าบาทตัวนี้สิบบาทตัวนี้สิบห้าบาทเห็นไหมครับว่าเอ้ยประเภท ad ประเภทโฆษณาที่มันขึ้นในวิดีโอของเราก็มีผลต่อรายได้ของเราเช่นกันอันนี้ทุกคนพอ get ไหมพอตามทันเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปครับคือเวลาในการรับชม วิดีโอของเราคือจำนวนที่รับชมเนื้อหาของเราสมมุติว่าถ้าคุณทำวิดีโอยาวๆนะครับคือคือส่วนใหญ่เราทำวิดีโอใน YouTube ก็จะเน้นยาวๆอยู่แล้วใช่ไหมครับสมมุติว่าคนนี้ครับคนเหมือนเดิมคนผมจุกดูวิดีโอของเราแต่ในวิดีโอนั้นครับเราใส่โฆษณาไปหนึ่งที่ โอเคไหมหนึ่งที่ สมมุติว่าคนเขาดูวิดีโอของเราดูหนึ่งครั้งอ่ะก็คิดเลทโฆษณาที่ขึ้นหนึ่งครั้งแค่นั้นสมมุตินะสมมุติ สมมุติอีกคนนึงครับผู้หญิงคนนี้ดูวิดีโอของเรา ก็ดูหนึ่งครั้งเหมือนกันแต่ว่าเราใส่โฆษณาไปสามที่เลย ตัวเนี้ย คนดูดูหนึ่งครั้งแค่หนึ่งครั้งนะแต่จะถูกคิดโฆษณาเป็นสามครั้ง งงไหมตรงเนี้ยก็คือตรงเนี้ยคือแค่หนึ่งวิว หนึ่งวิวแต่คิดโฆษณาถึงสามครั้งเลยอันนี้ก็จะได้ รายได้ที่เยอะกว่าสมมุติว่าโฆษณาตัวนี้เด้งขึ้นมาหนึ่งครั้งคนคนนี้เอ่อเราจะได้ห้าบาท ตอนอ่าหนึ่งครั้งที่มันเด้งขึ้นมาแล้วผู้หญิงคนนี้ดูไปแค่ครั้งเดียวเขาก็จะได้ไป เราเราเราที่ทำวิดีโอนะจะได้ไปสิบห้าบาทอันนี้ก็ห้าบาทห้าบาทห้าบาทรวมกันก็สิบห้าบาทโอเคไหมแต่เป็นวิดีโอเดียวกันเลยเนาะ ก็ถ้าวิดีโอยาวๆครับคุณจะสามารถปรับแต่งใส่พวกโฆษณาลงไปได้หลายจุดเนาะดังนั้นครับเวลาในการรับชมก็มีผลนะยิ่งเขาอยู่กับเรานานๆแล้วก็แอดขึ้นบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้รายได้มากขึ้นนะครับจากผู้ชมคนนั้นที่มาดูแอดของเราดังนั้นจำนวนโฆษณาที่แสดงผลในวิดีโอหากวิดีโอมีโฆษณาที่ยิ่งถี่ขึ้นก็จะบอกว่าเอ้ยรายได้เราก็จะมากขึ้นไปด้วยก็คืออย่างเงี้ยรายได้คนเนี้ยที่ผมใส่เนี่ยก็จะมากกว่ารายได้ของคลิปเนี้ยถึงสามเท่าเลยนะครับโอเคไหมแต่ว่ามีข้อควรระวังไว้นิดนึงนะคือถ้าหากว่าเราใส่ไอตัวโฆษณาเนี่ยเยอะเกินไปมันจะทำให้คนแบบไม่อยากดูขึ้นมานะแบบอ้าวเฮ้ยโฆษณาอีกแล้วอ้าวโฆษณาอีกแล้วอันนี้ก็ต้องไปทำการเรียกว่าไงดีไปปรับหาสมดุลของตัวเองนะว่าควรจะใส่โฆษณาไปประมาณไหนนะครับโอเคไหมอันนี้เป็นห้าข้อนะครับที่เป็นปัจจัยในการที่มีผลต่อรายได้ของคุณอันแรกคืออะไรครับอันแรกคือจำนวนที่รับชมอันที่สองคือ อาร์ พี เอ็ม อันที่สามคือ ซี พี เอ็ม อันที่สี่คือรูปแบบของโฆษณาที่แตกต่างกันและอันที่ห้าคือเวลาในการรับชมซึ่งอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยคร่าวๆนะทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพตามเท่าไหร่นะว่าเอาแล้วแล้วมันยังไงต่อเดี๋ยวผมจะขออนุญาต คิดให้ดูเลยแล้วกันอ่ะโอเคไหมอ่ะอันนี้นะครับอันนี้จะได้เงินเยอะกว่านะตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปคิดให้ทุกคนดูเลยแต่ขอสรุปตรงนี้นิดนึงดังนั้นครับจากทั้งห้าปัจจัยเมื่อกี้นะจะเป็นเหตุผลบอกเราเลยว่าเอ้ยเราไม่สามารถที่จะคำนวณรายได้จาก YouTube แต่ละคลิปได้อย่างแน่นอนถูกต้องไหมเพราะมันมีต้องห้าปัจจัยอ่ะแล้วแต่ละคนอ่ะก็มีห้าปัจจัยนี้ไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็ไปบอกฟันธงไม่ได้ว่าเอ้ยหนึ่งล้านวิวต้องได้เท่านี้เท่านั้นเท่านี้เท่านั้นก็แต่ละช่องก็จะแตกต่างกันออกไปและแต่ละรูปแบบเนื้อหาคอนเทนต์ก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นกันอ่ะผมมีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าผมมีตัวอย่างที่ทำมาง่ายๆนะที่ทุกคนคิดว่าน่าจะทำให้คนเห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้มากขึ้น โอเคสมมุติอย่างนี้อันนี้มองในมุมของผู้ลงโฆษณาก่อนนะครับโอเคไหมสมมุติผมเป็นบริษัททำขนมแล้วกันผมก็จ่ายเงินให้ YouTube ไปหนึ่งร้อยบาทไปโปรโมท เจ้าตัวขนมของผมเนี่ยให้กลุ่มเป้าหมายได้ดูหน่อยกลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นใครครับก็อาจจะต้องเป็น ขึ้นก็คือคุณต้องรู้ก่อนนะว่าโฆษณาที่ขึ้นเวลาคุณดูคลิปครับมันขึ้นไม่เหมือนกันนะสมมุติว่าช่องเด็กเนี่ยคุณไปเข้าไปดูช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กๆเนี่ยเกี่ยวกับความบันเทิงอะไรมันก็จะเป็นพวกขนมนมเนยอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กถูกต้องไหมแต่ถ้าคุณไปดูช่องที่มันผู้ใหญ่ขึ้นเกี่ยวข้องกับสมมุติด้านการเงินการลงทุนอะไรเงี้ย เนื้อหาโฆษณาที่มันลงอ่ะมันก็จะ มันก็จะเปลี่ยนไปมันจะไม่ใช่ขนมละโอเคไหมมันมันจะกลายเป็นพวกพวกการลงทุนหรือซื้อโทรศัพท์โทรศัพท์หรือว่าถ้าคุณไปดูช่องที่เป็น beauty blogger อ่าสาวๆรีวิวพวกเครื่องสำอางเงี้ยโฆษณาที่มันขึ้นมันอาจจะไม่ใช่ขนมมันอาจจะเป็นครีมหรือว่าพวกสบู่พวกยาสระผมอะไรประมาณนี้คืออันนี้ในมุมของผู้ลงโฆษณานะครับเขาก็จะส่ง โฆษณาของเขาเนี่ยไปยังช่องที่คาดว่าผู้ชมกลุ่มนั้นน่ะน่าจะซื้อสินค้าของเขาได้มากที่สุดเพราะในมุมของผู้ลงโฆษณาแล้วเขาลงโฆษณาเพื่ออยากให้สินค้าขายดีขึ้นถูกต้องไหมอ่ะ อันนี้ทุกคนพอเห็นภาพนะทุกคนพอเห็นภาพแล้วครับโอเคไหม อ่ะหลังจากนั้นครับผมนำตัวอย่างมาให้ทุกคนดูสองตัวอย่างก็คือสมมุติ ผมทำบริษัทขนมผมยอมจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทเพื่อโปรโมทอันนี้แต่ว่าในทางกลับกันผมทำครีมด้วยแต่ผมจ่ายเงินไป หนึ่งพัน เพราะว่าครีมเนี่ยผมมีเรียกว่าไง มีรายได้จากมันที่เยอะเพราะครีมหลอดนึงที่ผมขายเนี่ยก็อาจจะขายแบบหลอดละห้าร้อยถึงหลอดละพันแต่ว่าขนมเนี่ยมันขายซองละห้าบาทสิบบาทถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นรายได้ที่ผมใช้จ่ายก็อาจจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นแต่ละแบรนด์แต่ละบริษัทที่มาลงโฆษณาเขาก็จะมีงบที่มาลงตรงนี้ไม่เท่ากันนะครับโอเคไหมและอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่ามันจะวิ่งเข้าไปหาช่องที่แตกต่างกันด้วยโอเคไหมทุกคนดู เม็ดเงินรายได้ตัวนี้ให้ดีๆนะครับอ่ะสมมุติว่ามีอยู่สี่ช่อง มี A B C และ D โอเคไหม สมมุติว่าช่อง A กับ B เนี่ยเป็นช่องที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆ สร้างมาเพื่อเด็กๆ แต่ช่อง C กับ D เนี่ยอาจจะเป็นช่อง Beauty Blogger โอเคไหม ก็คือโฆษณาตัวนี้ครีมจะวิ่งเข้าไปหา Beauty Blogger ที่คาดว่ากลุ่มคนดูน่าจะเป็นพวกผู้หญิงที่น่าจะซื้อครีมของเขา แต่ว่า ตัวที่เป็นขนมจะวิ่งเข้าไปหาช่องเด็ก เพราะคาดว่าเด็กๆน่าจะซื้อขนมมากินถูกต้องไหม โอเคนะ อ่ะ หลังจากนั้นครับปึ๊บ มาดูต่อนะ ค่อยๆไปกับผมนะครับ อ่ะ ช่อง A ครับ ช่อง A เนี่ยมีเขาเปิดตัวโฆษณาเนี่ยแค่อันเดียว แล้วก็เป็นแบบที่สามารถกดข้ามได้นะครับ จำได้ไหมว่าโฆษณาแต่ละตัวจะมีเรทราคาที่ไม่เหมือนกัน เรทราคาตัวที่กดข้ามได้ครับ ของช่อง A ครับ ก็คือครั้งละ ศูนย์จุดห้า บาท และมันถูกแสดงไปครับ ก็คือมีคนเห็นโฆษณานี้ไปแล้ว หนึ่งร้อย ครั้ง โอเคไหมดูวิดีโอปุ๊บโฆษณาเด้งมา เด้ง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 คือเด้งไป หนึ่งร้อย ครั้งนะ อาจจะไม่ใช่ หนึ่งร้อย วิวนะ อาจจะต้องมากกว่านั้น ผมอาจจะคิดอาจจะเป็น ห้าร้อย วิว หรือ หนึ่งพัน วิว อ่ะสมมุติเนาะ แต่โฆษณาแสดงไป หนึ่งร้อย ครั้ง ดังนั้นคนคน คลิปนี้ครับจะทำเงินให้เขา ห้าสิบ บาท ทันนะ ทีนี้หลังจากนั้นครับ อ่ะ ทีนี้มาช่อง B ครับ ทุกคนนิดนึง ผมแก้ตรงนี้นิดนึง เอ่อ ผมพิมพ์ผิดนะ จริงๆงบประมาณที่เขาใช้ก็คือ สองร้อย นะครับ ไม่ใช่ร้อยหนึ่งนะ อันนี้แก้ไขนะ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้มาดูช่อง B ช่อง B คลิปนี้มีแอดแสดง สอง ตัว มีแบบที่กดข้ามได้กับไม่ได้ กดข้ามได้ก็คืออ่ะให้เรทราคาเท่ากันเลย ก็คือครั้งละ ศูนย์จุดห้า บาท แล้วก็แสดงไป หนึ่งร้อย ครั้งเหมือนกัน ก็คือตัวนี้จะทำเงินให้เขา ห้าสิบ บาท โอเคไหม และก็มาอีกตัวหนึ่งคือตัวที่กดข้ามไม่ได้ ตัวนี้ก็คือจะแพงขึ้นมาหน่อยเนาะ เพราะมันกดข้ามไม่ได้ ก็อาจจะเป็นครั้งละ หนึ่ง บาท แสดงไป หนึ่งร้อย ครั้ง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย บาท โอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคนะ อ่ะ อันนี้คือแอดแต่ละตัวนะ แอดตัวนี้ทำเงินให้ ห้าสิบ บาท ตัวนี้ ห้าสิบ บาท ตัวนี้ หนึ่งร้อย บาท โอเคไหม อ่ะ ทีนี้มาดูวิดีโอของช่อง C บ้าง วิดีโอของช่อง C ครับ ตัวนี้ จะแสดงผลนะครับ ครั้งละ สอง บาท สอง บาทนะครับ โอเคไหม แล้วก็แสดงไป หนึ่งร้อย ครั้ง ก็เท่ากับ สองร้อย บาท ถามว่าทำไมตัวนี้ถึงแสดงครั้งละ สอง บาท เยอะกว่าตัวนี้อีก เพราะว่าตัวนี้ครับเขาใช้งบประมาณที่เยอะกว่า แล้วก็ช่องนี้มันตรงกลุ่มเป้าหมายเขาว่า มันจะมีแบบสับทางพวกการลงโฆษณาอะไรเพิ่มเติม แต่นี่ทำให้เห็นง่ายๆเนาะ ก็คือสมมุติว่าตัวนี้ จ่ายเงินไปเยอะ ตัวนี้ก็เราก็จะได้ส่วนแบ่งเยอะขึ้น อ่ะ พูดง่ายๆแค่นั้นเอง โอเคไหม สมมุติตัวนี้ได้มา สองร้อย บาท อ่ะ มาดูช่อง C ช่อง C ก็ ลงโฆษณา สอง ตัวนะครับ ตัวนี้ คิดครั้งละ สอง บาทเหมือนกันแสดงไป หนึ่งร้อย ครั้งก็คือ สองร้อย บาท ส่วนตัวนี้ครับ ครั้งละ สี่ บาท แสดงไป หนึ่งร้อย ครั้งก็เท่ากับ สี่ร้อย บาท ตัวนี้เป็นแอดที่กดข้ามไม่ได้นะ ดังนั้นครับ รายได้ที่เราจะได้ก็คือ เราจะได้ส่วนแบ่งจาก YouTube ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ YouTube จะเก็บไว้นะครับ เป็นส่วนแบ่งของเขา เขาจะแบ่งให้เรา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะครับ จาก ช่อง A คลิป A เนี่ย ของ A เนี่ย จะได้รวมแล้วก็คือ ห้าสิบ บาท แต่ว่าจะได้จริงๆก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า บาท ก็คือคิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบ บาทนั่นเอง โอเคไหม ส่วนช่อง B ก็มีตัวนี้ แอดที่ข้ามได้กับ แอดที่ข้ามไม่ได้ก็คือ ห้าสิบ บาท บวกกับ หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นเขาจะได้จริงๆก็คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือ แปดสิบสองจุดห้า บาท และก็ช่อง C ช่อง C เห็นไหมครับ อ่า ช่อง C สมมุติว่า อ่า ตัวนี้นี่เห็นไหม ได้ สองร้อย บาท จะได้จริงๆก็คือ หนึ่งร้อยสิบ บาท ก็คือคิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อย ส่วนช่อง D ครับ ก็มีแอดสองตัวที่ขึ้น ก็คือรวมก็คือ สองร้อย บวก สี่ร้อย บาท ก็คือ หกร้อย บาท ดังนั้นเขาจะได้จริงก็คือ สามร้อยสามสิบ บาท เห็นไหมครับ ว่า เฮ้ย เขาจะได้ รายได้ที่เยอะกว่านะครับ อันนี้คือเขาใช้มา สองร้อย อันนี้ก็มาทุ่มกับ สอง ช่องนี้หมดเลยก็คือ ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ส่วนอันเนี้ย หนึ่งพัน บาทก็อาจจะยังไม่หมดนะ ก็ตรงนี้ก็คือ สองร้อย กับ หกร้อย ก็ ใช้ไป แปดร้อย นะครับ ก็ยังเหลืออีก สองร้อย สามารถ ไปทำการ เด้งโฆษณาเพิ่มขึ้นได้ แต่เนี้ยคือ สองร้อย รวมก็คือ ห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คืออันเนี้ยเต็ม สองร้อย แล้วใช้หมดแล้ว ก็คือโฆษณาก็จะไม่ขึ้นแล้ว เขาก็ต้องเพิ่มงบประมาณนะครับ ถ้าอยากให้คนเห็นมากขึ้นประมาณนี้เนาะ อันนี้ทุกคนพอเข้าใจไหมครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่า เฮ้ย ทำไมแต่ละช่องมัน มันได้เงินไม่เท่ากัน สมมุติว่าอันเนี้ยทุกช่องนะครับ A B C D เนี่ย ยอดวิวเท่ากันหมดเลยนะ สมมุติ สมมุติยอดวิวเท่ากันหมดเลย โอเคไหม อาจจะเป็นยอดวิว หนึ่งพัน วิวเท่ากันหมดเลย อันนี้ผมสมมุติตัวเลขนะ หนึ่งพัน วิวเท่ากันหมดเลย แต่ว่า จำนวนโฆษณาที่มันแสดงอ่ะ มันแสดงไม่เท่ากัน ช่อง A เนี่ยโฆษณาแสดงแค่ตัวเดียวแบบข้ามได้ด้วย แต่ว่าช่อง B เนี่ยโฆษณาแสดงสองแบบ แบบข้ามได้กับข้ามไม่ได้ โอเคไหม และก็ช่อง C เนี่ยก็แสดงครั้งเดียว ช่อง D ก็แสดงสองครั้ง อีกอันนี้มันแตกต่างก็คือกลุ่มคนลงโฆษณาครับ ที่เขาใช้จ่ายเงินในช่องของเราเนาะ อันนี้อาจจะใช้เงิน สองร้อย อันนี้ใช้เงิน หนึ่งพัน ดังนั้นค่าที่มันแสดงครับ มันก็อาจจะ แพงขึ้นสูงขึ้นตามผู้ลงโฆษณาแล้วก็ตามแบบความจำเพาะเจาะจงของกลุ่มเป้าหมายนะ อันนี้อาจจะเป็นศัพท์ในการลงโฆษณาเนาะ แต่นี้ผมไม่ได้บอกนะว่า ขนมอาจจะได้ครั้งละ ศูนย์จุดห้า นะ จริงๆขนมอาจจะได้ครั้งละ สอง บาท สาม บาทก็ได้นะ อันนี้ผมสมมุติให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันนะ เพราะมันมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้ ค่ารายได้เนี่ยมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ โอเคไหม อันนี้ทุกคนพอเห็นภาพไหมครับ จากชาร์ตนี้ว่า เอ้ย อ๋อ ทำไมมันถึง ไม่สามารถคำนวณรายได้แบบเป๊ะๆได้นะ อันนี้แหละเป็นเป็นเหตุผลเป็นปัจจัยทั้งหมดนะ จากปัจจัยทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมดเลยห้าปัจจัย เอามารวมอยู่ใน mind map อันนี้เลย โอเคไหม ผมหวังว่าตรงนี้น่าจะพอ ช่วยให้คุณได้เข้าใจในการหารายได้มากขึ้นนะครับของ YouTube แต่ทีนี้ครับ หลายๆคนอาจจะยังมีข้อสงสัยอยู่ ผมก็เลยไปยกเคสตัวอย่างจริงนะครับ เป็น เคสจากคลิปจริงเลยนะ ขอบคุณข้อมูลจากช่อง YouTube Mushroom ที วี ด้วยนะครับ คลิปที่เขาเอามาแชร์นะครับ เขาเปิดเผยสถิติของเขาออกมา ก็คือมีคลิปที่ได้ยอดวิว หนึ่งจุดหก ล้านวิวนะ ก็คือเขาได้ อาร์ พี เอ็ม เนี่ย รายได้ต่อยอดคนดู หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย เขาได้ไป ศูนย์จุดหกหก ดอลลาร์ ส่วน ซี พี เอ็ม เนี่ย ราคาต่อการแสดงผลทุกๆ หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย ก็คือ หนึ่งจุดห้าสาม แล้วก็เวลาในการรับชมเนี่ย ก็คือเนี่ย หนึ่งแสนสี่ ชั่วโมง แล้วก็ประเภทโฆษณาที่มันขึ้นเนี่ย ก็คือแบบข้ามได้ โฆษณาที่ข้ามได้คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแอดที่มันขึ้น หก วิแบบข้ามไม่ได้คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนระยะเวลาในการดูเฉลี่ยก็คือ ห้าจุดหนึ่งหก นาทีนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ถูกตีมาเป็นรายได้นะ ก็คือรายได้โดยประมาณของเขาคือประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์แล้วกันใน หนึ่ง เดือน ผมก็เปลี่ยนมา หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยมันเท่ากับกี่บาทไทยนะ ก็ประมาณ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาท จุดหนึ่งศูนย์สตางค์เนี่ย บาทไทยแล้วกัน ประมาณนี้ อันนี้จาก หนึ่ง คลิปเดียวนะครับ ใน หนึ่ง เดือน ก็อันนี้ก็เป็นตัวเลขจากคลิปจริงๆเลยนะครับ ว่าได้ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้ผมก็มาสรุปอีกแล้วครับ สรุปแบบสุดท้ายแล้ว ดังนั้น คือเราจึงไม่สามารถสรุปได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟันธงไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า จะได้ หนึ่ง ล้านวิวเนี่ยจะได้ประมาณกี่บาท จะได้แบบกี่บาทเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม เพราะจากปัจจัยที่ผมพูดมา แต่หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ ก็อาจจะคาดหวังว่า เอ้ย อาจจะขอแบบ เรทเป็นเลนส์เป็นแบบประมาณมาให้หน่อยได้ไหมว่ามันประมาณเท่าไหร่ อ่ะ ดังนั้นจากข้อมูลที่ผมได้มาหลายๆตัวนะ จากที่ได้ไปหาข้อมูลมา แล้วก็จากสถิติที่เก็บมา ก็คือ หนึ่ง คลิปเนี่ย หนึ่ง ล้านวิวเนี่ย มันจะได้โดยประมาณนะครับ จะอยู่ที่เรทประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองหมื่น แล้วก็อาจจะกระโดดไปถึง สามหมื่น บาทเลยก็ได้นะครับ อยู่ อยู่ที่ อ่า หลายๆปัจจัยรวมกัน แต่ก็คือเลนส์จะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับ โดยประมาณเนาะ อันนี้ก็เป็นสรุปแล้วครับว่า หนึ่ง ล้านวิวจะได้โดยประมาณคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่น บาทนั่นเองครับ โอเคไหม ถ้าอยากจะให้ผมประมาณนั้น แต่อันนี้ก็คือไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆนะครับ มันอาจจะมีแบบบวกลบมากกว่านี้ได้ เพราะจากปัจจัยที่ผมได้อธิบายให้ทุกคนได้ฟังไปเนาะ โอเค และก็นะครับคือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้คุณเข้าใจกลไกการสร้างรายได้จากค่าโฆษณาบนคลิปของคุณในช่อง YouTube ของคุณได้มากขึ้นนะครับ และถ้าคุณอยากได้รับความรู้ดีๆในการพัฒนาคอนเทนต์เพื่อมีผู้ติดตามมากขึ้น และก็ให้ขายดีมากยิ่งขึ้น ก็คุณก็สามารถกดติดตามช่อง Facebook พ่อมดคอนเทนต์ แล้วก็ช่อง YouTube พ่อมดคอนเทนต์ เอาไปได้เลยนะครับ เราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ครับ ลงทุกๆวัน เจ็ดโมงเช้าเพื่อพัฒนาให้คุณสามารถเพิ่มผู้ติดตามได้มากขึ้น และก็ทำให้คุณขายดีมากยิ่งขึ้นครับ แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อน เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ